สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับจะชวนทำขนมปังฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้ผมผสม แป้งอเนกประสงค์ลงไปด้วยนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีแป้งขนมปังแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับ ผมใส่รวมกันไว้แล้ว คนให้เขากระจายตัวก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะใส่ยีสต์นะครับ ยีสต์เป็นชนิดจืด นะ เพราะว่าสูตรนี้ปริมาณของหวานหรือว่าน้ำตาลจะน้อยมากๆนะครับ โอเค ใส่ยีสต์ลงไปคนแล้วนะครับ ในนี้นะครับเป็นน้ำเปล่านะครับ ส่วน ของเหลวนั้นคือเมเปิลไซรัปนะครับ โอเค ก็ใส่ลงไป นะครับ เราใช้ นะครับ แล้วก็คนนิดนึงให้เขากระจายตัวนะ ให้ละลายเข้ากัน โอเค ตั้งพักไว้ อันนี้นะครับ เกลือเราจะใส่ตอนท้ายนะครับ หลังจากนวดไปสักพักหนึ่ง นี่ผมก็ใส่ของแห้งนะครับ ลงไปในโถผสม จากนั้นนะครับก็จะเปิดเครื่องด้วยสปีดต่ำนะครับ ให้ส่วนผสมกระจายตัว เมื่อส่วนผสมกระจายตัวดีนะครับ ผมก็จะตามด้วย ของเหลวนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนวดจนส่วนผสมนะครับจับตัวกันเป็นก้อน นี่ก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะครับ โอเค พอจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ผมจะปรับ speed ให้เป็น speed ระดับกลางนะครับ เพื่อพัฒนาโครงสร้างของตัวแป้งโดเขาให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะ แต่ว่าเราจะไม่นวดจนถึงฟิล์มนะครับเป็นฟิล์ม แต่ว่าไม่ได้เป็นฟิล์มแบบเหมือนขนมปังหวานเนาะ อันนี้ผมเช็คโครงสร้างก่อนนะครับ ก่อนจะใส่เกลือ แบบนี้ ก็ได้แล้วนะครับ ถือว่าเยอะไปด้วยซ้ำเนาะ ไม่เป็นไรครับ นี่ผมก็จะใส่เกลือนะครับ แล้วก็จะนวดจนเกลือเนี่ยซึมเข้าสู่ตัวแป้งโด นะครับ ทำไมนะครับไม่ใส่เกลือลงไป ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าเกลือเนี่ยคุณสมบัติของเขาจะชะลอการทำงานของยีสต์นะครับ ถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยยีสต์เขาก็จะทำงานยากขึ้น นะครับ ก็เลยมาใส่ช่วงท้ายอันนี้ส่วนผสมของเกลือก็กระจายตัวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คฟิล์มดู ก็ขึงนะครับ ได้ตึง แล้วก็ค่อนข้างจะบางเนาะ อันนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบ 90% แล้วแหละครับ ได้แค่นี้นะครับ ก็ ผมก็โอเคละ จริงๆน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้เขาเป็นฟิล์มแบบ ขนาดนี้ก็ได้ นี่นะโอเค ได้แบบนี้นะครับ ไปดูต่อที่โต๊ะนะครับ จากเครื่องผสมนะครับ ผมก็เอาตัวแป้งโดนะครับ มาพักในกะละมังนะครับ แล้วก็รวบโดเนี่ยให้เป็นก้อนกลมมีผิวตึง นะค่อยๆรวบนะครับ ใครจะใส่กระบะหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่เรามีเนาะ ตัวภาชนะเนี่ยผมก็ทาน้ำมันบางๆเอาไว้ โอเค พอได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะคลุมพลาสติก แล้วก็จะพักไว้ 30 นาที นะครับ คลุมพลาสติกพักไว้ 30 นาทีครับ ครบ 30 นาทีนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการยืดแล้วก็พับแป้งนั่นเอง นะครับ วิธีการนะครับก็ดึงขึ้นมานะแล้วก็พับลงไป ในครั้งก่อนที่ผมทำตัวขนมปังฝรั่งเศสนะครับ ผมทำการยืดและพับแค่รอบเดียว แต่วันนี้เนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับ 2 รอบ นั่นก็คือ ครบ 30 นาที ยืด พับ แล้วก็พัก 30 นาที แล้วก็มายืด แล้วก็พับ และก็พักอีก 30 นาที แล้วค่อยมาตัดแบ่งขึ้นรูป นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตัดต่อคลิปเพิ่มนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆรู้ว่าผมทำแบบเนี้ย2 ครั้ง นะ โอเค อันนี้ผมก็จะพัก 30 นาทีนะครับ แล้วครบเวลาผมก็จะมาทำแบบนี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ครบเวลานะครับ หลังจากที่ผมทำการยืดและพับโด 2 รอบ ก็ขึ้นฟูมาค่อนข้างเยอะ จากนั้นก็จะเทตัวแป้งโดนะครับ ลงบน โต๊ะ แล้วก็จะตัดแบ่งนะครับ ผมจะตัดแบ่งเป็นก้อนนะครับ ก้อนละ 60 กรัม ตัดแบ่งเป็นก้อน ก้อนละ 60 กรัมครับ ตั้งพักไว้ ตัวโดของเขาเนี่ย ค่อนข้างติดมือนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่าพยายามโรยแป้งเยอะจนเกินไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะขึ้น รูป pre-shape เป็นก้อนกลม ครับ ลวกนะครับ เก็บไปให้สนิท วางพักไว้บนผ้านะครับ ใช้เป็นถุงพลาสติกได้ไหม ได้นะครับ แต่อาจจะต้องโรยแป้งเยอะนิดนึง เนาะอันนี้ก่อนพักก็แนะนำว่าโรยแป้งบางๆไว้ที่ผ้าด้วยนะครับ กันติดเนาะ รวบเป็นก้อนกลมนะครับ โอเค วางพักไว้ พอได้แบบนี้นะครับ ผมจะคลุมพลาสติกแล้วก็พักไว้ประมาณ 20-30 นาที จากนั้นจะมาขึ้นรูปจริงนะครับ แล้วก็ ค่อยเข้าอบกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำต่อ โอเค ครบเวลาพักนะครับ ผมก็ใช้เวลาพักไปประมาณ 30 นาทีนะ จากนั้นนะครับผมก็จะมาขึ้นรูปจริง นะก็ ตบนะครับทำมือเป็นป้องๆนะครับ ให้ตรงกลางมันนูนนะครับ โอเค จับเขาพลิกด้านนะครับ รวบเข้ามากึ่งกลางนะครับ พลิกนะครับรวบเข้ามากึ่งกลาง ครับหลังจากนั้นรวบปลายทั้งสองเข้าหากัน โอเค ซีลปลายนะครับ เก็บปลายให้สนิท ได้แบบนี้นะครับ โอเค วางพักไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โรยแป้งนิดนึง ตบไล่อากาศ ทำมือเป็นป้องๆนะครับ ตบแล้วก็ให้อากาศให้ตรงกลางยังนูนอยู่นะครับ พลิกด้านนะครับ รวบเข้ามาครึ่งนึง หมุนนะครับ รวบเข้ามา แล้วก็ทีนี้รวบปลายทั้งสองเข้าหากัน เก็บปลายให้สนิท แบบนี้นะครับเรียงพักไว้ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนที่ผม เรียงวางบนผ้าเนี่ยผม ไม่ได้กดอัดนะครับ แต่ว่าก็เรียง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 แล้วก็ดึงผ้าขึ้นมาให้เป็นขอบนะครับ ไว้ดันทรงเขาไว้นะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เรียงนะครับ พักไว้แล้วก็ พัก นะครับในผ้าเนาะผมจะพักไว้ประมาณอีก 20-30 นาทีนะครับ ระหว่างนี้ผมวอร์มเตาอบนะครับ ไฟที่ใช้วอร์มก็ 230 องศานะครับ ไฟค่อนข้างแรงเนาะ โอเค ครบเวลาพักนะครับ เตาอบก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวโดของขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยวางบนกระดาษรองอบเลยนะครับ โรยแป้งนิดนึงพลิกกลับด้านนะครับ ลืมบอกไปตอนที่เราพักแป้งเราจะหงายตะเข็บขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราวางบนผ้า หรือว่าวางบนกระดาษรองอบเนี่ยเราก็เอาตะเข็บเขาลงได้เลย ก็เรียงวางนะครับ จากนั้นนะครับก็กรีดนะครับ ตกแต่งหน้าเขานิดนึง โอเคนะครับนิดนิดนึง จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสไลด์เข้าอบนะครับที่ไฟ 230 นะครับอบเป็นเวลา 10-12 นาที นะครับก่อนเข้าเตาผมจะฉีดนะครับฉีดตัว แป้งตัวโดนะครับด้วยน้ำ นะครับเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะเวลาที่เราอบตัวขนมปังประเภทนี้เขาจะไม่ขึ้นฟูเท่าไหร่เราต้องใช้การ สปริงตัวใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะครับ โอเคผมก็สไลด์นะครับ สไลด์ลงไปเลย พอสไลด์เสร็จนะครับผมก็จะฉีดน้ำนะครับอีกประมาณ 5-6 ครั้งนะครับฉีดให้ทั่วเลย แล้วก็เข้าอบนะครับ โอเคครับครบเวลาอบนะครับ โอเคก็สไลด์ลงบนตะแกรงนะครับพักให้เย็น ก่อนนะครับแล้วก็ มาสไลด์ชิมรสชาติกัน รูปทรงก็น่ารักดีครับเป็นแบบมินิ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ โอเค เนาะแบบนี้เนาะ ได้แล้วนะครับ โอเคนี่ก็เย็นแล้วนะครับลองมาสไลด์ดู โพรงด้านในกันนะครับลุ้นนิดนึง ชะแดน โอเค ใช้ได้ นะครับ ระวังมือนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะชิมรสชาติกัน กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมมาก เนื้อนะครับก็จะแบบเหนียวหนึบ เนาะเปลือกก็จะหนานิดนึง ตัวแป้งหนึบครับแล้วก็นุ่มเนาะ กลิ่นหอมไม่หวานนะครับออกเค็มนิดหน่อย นะครับ จริงๆถ้าสไลด์แล้วก็ย่างบนกระทะนะครับจี่บนกระทะเนาะให้เปลือกกรอบๆนิดนึงนี่แบบ ปาดเนยซะหน่อย perfect เลย นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ลองทำดูนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรก็ คอยรับชมกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ